รีวิวที่พักกาญจนบุรี อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทเขื่อนศรีนครินทร์ กำเงินไปไม่ถึง สองพัน บาท ได้ทั้งที่พักแพกลางน้ำ สองวันหนึ่งคืน พร้อมอาหารฟรีสามมื้อ ให้อาหารปลาคาร์ฟนั่งหย่อนขาชิลๆ และเครื่องเล่นสวนน้ำ แถมมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เพียบเลยจ้า อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทแพที่พักที่ใหญ่ที่สุดบนเขื่อนศรีนครินทร์เดินทางไม่ไกล ใช้เวลาเพียง สาม ชั่วโมงจากกรุงเทพ อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทตั้งอยู่ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี รีสอร์ทบรรยากาศดีๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแสนสดชื่นริมเขื่อนศรีนครินทร์วิวโดยรอบรายล้อมไปด้วยภูเขาและผืนน้ำขนาดใหญ่ นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้สนุกสนานกับการเล่นน้ำท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามเหนือเขื่อนศรีนครินทร์แล้วนั้น ทางรีสอร์ทยังได้จัดหาอุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆ ไว้ให้บริการอีกมากมาย จุดเด่นของที่นี่คือให้อาหารปลาคาร์ฟโซนที่ให้เราได้มานั่งหย่อนขาสบายๆทานอาหารชิลๆฟรีกิจกรรมทุกอย่างไปเลยจ้า
Left that we just have to do. Let's hit the heights. I know we can.
ห้องพักของที่นี่จะเป็นทรงบ้านแพลอยน้ำ ภายในห้องกว้างกำลังดี มีพื้นที่ใช้สอยได้อย่างสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แถมมีระเบียงส่วนตัวให้ได้ออกไปนั่งเล่นด้วยนะ นอนเล่นมองวิวแม่น้ำและภูเขาโคตรเพลินสุดๆเลยขอบอก ที่สำคัญมีห้องพักให้เลือกหลากหลายแบบมากๆ ตอบโจทย์ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเพื่อนคู่รักครอบครัว หรือเป็นคณะบริษัท เขาก็พร้อมให้บริการนะจ๊ะ ในส่วนเรื่องของอาหารการกินนั้นไม่ต้องเป็นห่วงไปนะจ๊ะ เพราะที่นี่เขาฟรีอาหารสามมื้อไปเลยจ้า ทางบุฟเฟ่อาหารเช้า ชุดอาหารกลางวัน และเซตอาหารเย็น อิ่มกันทั่วหน้าค่ะทุกคน กิจกรรมของที่นี่นั้นเขาก็จัดมาแบบเน้นๆแน่นๆ ทั้งล่องแพเปียก ชมพระอาทิตย์ตก เล่นแทมโพลีน พายเรือแคนู เรือคายัก สวนน้ำเด็กและสวนน้ำผู้ใหญ่ที่มีด้วยกันถึงสองโซนไปเลย ขี่เจ็ตสกีอ่ะอะแต่มีค่าบริการนะจ๊ะ และเครื่องเล่นอื่นๆอีกเพียบ บอกเลยว่ามาถึงแล้วต้องเล่นให้คุ้ม และยังสามารถสนุกสนานไปกับกีฬาตกปลา ซึ่งภายในพื้นที่ของอนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทถือว่าเป็นบริเวณที่มีปลาชุกชุมมากที่สุดแห่งหนึ่งของเขื่อนศรีนครินทร์เลยนะจ๊ะ ราคาที่พักตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นมีดังนี้อ่ะอะแต่ขอบอกก่อนนะ ราคาแต่ละวันแตกต่างกันนะจ๊ะ วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยสี่สิบ บาทต่อ สอง คน ตกคนละ หนึ่งพั พันแปดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น ส่วนวันเสาร์วันหยุดต่อเนื่องและวันหยุดนักขัตฤกษ์ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทต่อ สอง คน ตกคนละ สองพันหกร้อย บาท หากมา สาม คนก็จ่ายเพิ่มคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคานี้รวมอาหารฟรี สาม มื้อแล้วนะ และฟรีกิจกรรมทุกอย่างยกเว้นขี่เจ็ตสกีเด้อ ที่สำคัญฟรีฟรีไปเลยสำหรับเด็กอายุ ศูนย์ถึงสาม ปี และราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับเด็กอายุ สิบเอ็ด ปีเป็นต้นไป คุณพระของดีแบบนี้ต้องบอกต่อแล้ว ราคาที่พักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกับทางที่พักก่อนนะจ๊ะ หากใครสนใจอยากมาสนุกสุดเหวี่ยง กินอิ่มครบสามมื้อนั่งชิลนอนชิล พร้อมบรรยากาศที่เป็นใจ ติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้เลยจ้า ใครที่มี plan จะมาเที่ยวกาญจนบุรีแล้วกำลังมองหาที่พักนอนสบายวิวปัง ได้กิจกรรมแบบจุกๆ และกินอาหารครบสามมื้อแบบนี้ ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดที่นี่ อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทจ้า และถ้าใครกำลังมองหาที่พักดีๆ กดติดตามเราไว้ได้เลยนะจ๊ะ รีวิวที่พัก by ทริปไทยแลนด์ รีวิวที่พักสวยๆทุกวัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะสำหรับ อี พี นี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย